สวัสดีครับ ก็มาพ้อกับช่างเบียร์ ช่างฝ้าคนบ้านนกคือเก่าละครับมื้อนี้ มื้อนี้วันที่ 1 วันที่ 1 กุมภา 2565 นะครับ เพนียดตัวนี้เป็น 2 ชานแล้วก็ 2 เสือนะครับ 2 ชานแล้วก็ 2 เสือ มาเบิ่งการทำงานมันนะครับ รูดลง รูดได้นะครับ รูดลงมาได้ตัวนี้ ตะข่ายอยู่นี่ ตะข่ายนี่ก็ 4 เซนนะครับ 4 เซนนิดๆ นี่นะครับ ติดเทื่อละข้างนะครับ แล้วบ่ลั่นนะครับ ช่างเบียร์สิตั้งไว้ ฝืดนิดนึงมันสิบ่ลั่น บางอัน ติดอันหนึ่งนี่ลั่นลงเบิดนะครับ แต่ช่างเบียร์บ่ลั่นนะครับ เฮ็ดแบบบ่ให้มันลั่นนะ ประตูก็สิเปิดตรงนี้นะครับเนี่ย ประตูช่างเบียร์เฮ็ดฝืดนิดนึง เพราะว่าช่างเบียร์มีประสบการณ์แล้ว คือเอาผ้าคลุม เอาผ้ามาคลุมนี่ แล้วก็ผ้ามันกอตัวนี้ ยามเราเปิดผ้า ผ้ามันกอตัวนี้รูดขึ้นนะครับ มันเฮ็ดให้นกหลุดไปได้นะครับ ผมซื้อนกขอดจากอุบลมาตัวละ 1,200 หลุดนะครับ ตัวนั้นเก่งแฮงครับ สุดยอดเลยครับ หลุดถิ่มซื่อๆ โอ้ เสียดายแฮงนะ กลับมาเบิ่งวิธีทำงานของเสือบัดนี้นะครับ เสือมันต้องแขวนไว้จั่งซี้ ต้องแขวนไว้จั่งซี้ จั่งซี้ เสือจั่งซี้ทำงานได้นะครับ เบิ่งเสือบัดนี้ เดี๋ยวนะ นะครับ มันต้องรูดลงไปจั่งซี้นะครับ ทำงานของเสือ ใบนี้สวยงามแฮงครับ ใบนี้ ผมเฮ็ดแบบนี้มาสามใบแล้วนะครับ ใบหนึ่งส่งไปอุบล อีกใบหนึ่งผมใส่ นี่ใบนี้ล่าสุดนะครับ เขาสั่งมานะครับ เขาสั่งมา ตัวนี้พลาดไปนิดนึงนะครับ การทำงานของเสือเนี่ย มีสิทธิ์ที่ผิดพลาดได้นะครับ เพราะว่ามันบ่คือชานตัวนี้นะครับ มันมีสิทธิ์ผิดพลาดได้ มีความเสี่ยงตรงนี้แหละครับ เอกลักษณ์ของช่างเบียร์สิเป็นจั่งซี้ล่ะครับ เจาะทะลุเบิดซุอัน เจาะทะลุเบิดซุอันนะครับ ไปเห็นอยู่ไสก็เป็นของช่างเบียร์เลยครับ เบิ่งง่ายๆ นะครับ เบิ่งง่ายๆ เลย ใบนี้สิเฮ็ดยากกว่าแบบตบลงข้างนะครับ ช่างเบียร์สิเฮ็ดตบลงข้างนะครับ เฮ็ดยากกว่านะครับ เพราะว่าต้องมาถักมาจัดระเบียบตัวนี้อีกนะครับ จัดระเบียบพวกนี้แล้วเนี่ย มันถ่ายผู้เดียวมันก็เลยยากแหน่หน่อย เบิ่งวิธีช่างเบียร์ถัก มันสิยากตรงนี้แหละครับ โตตบลงข้าง 4 ทาง ช่างเบียร์ขาย 1,200 รวมส่ง มาเอาเอง 1,100 แต่ตัวนี้ช่างเบียร์สิขายอยู่ที่ 1,200 บาทนะครับ ถ้ามาเอาเอง ถ้าส่งกะ 1,400 บาทนะครับ เพราะว่ามันยากกว่ากันนะครับ ช่างเบียร์เลยตั้งไว้ราคานี้นะครับ เป็นราคาใหม่ล่าสุดเลยครับ ที่ช่างเบียร์ตั้งไว้นะครับ กะโอเคครับ นอกนั้นก็บ่มีหยัง ความงามก็คือเก่านะครับ กรงมันก็เฮ็ดแบบเดียวกัน กับตบข้างนะครับ แต่บ่มีเสาซื่อๆ โอเคครับ ขอบคุณครับ